โลกของเราเนี่ยมันไม่ได้เติบโตเองตามธรรมชาติแต่โลกของเรานั้นเติบโตและถูกบ่มเพาะเลี้ยงโดยสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญานั่นเองครับ สวัสดีวันทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak คนเดิมเพิ่มเติมคือหล่อขึ้นครับผมโอ้โหคนอะไรนี่หลงตัวเองอีกแล้วนะฮะ และสำหรับสัปดาห์นี้นะฮะเราก็อยู่กันในรายการประจำสัปดาห์แบบนี้กับน้องมินเนี่ยนของเราในรายการหลอนสุดสัปดาห์ซีซั่นสอง อี พี ที่ยี่สิบแล้วครับผม โอ้โหซีซั่นสองนี่จะปิดแล้วนะฮะรีบดูกันนะครับผม <laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นคุณผู้ชมคุณผู้ชมขอมาเราก็ยังจัดให้อยู่เรื่อยๆนะครับโดยหัวข้อหลอนสุดสัปดาห์ในสัปดาห์นี้นะฮะต้องขอบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างตรงคอนเซปต์สุดๆและใช้คำว่าหัวข้อนี้เนี่ยเป็นหัวข้อที่ใครหลายๆคนชอบด้วยเพราะหัวข้อนี้นะครับมีความลี้ลับของคำว่ามนุษย์ต่างดาวอยู่และมีความลี้ลับเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาอยู่นิดๆด้วยซึ่งเรื่องเรื่องนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าพูดชื่อไปหลายๆคนอาจจะแทบไม่รู้จักเลยก็ว่าได้ซึ่งในตอนแรกผมไปหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้มาผมก็ไม่รู้จักเช่นกันแต่ถ้าเราพูดเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องนี้หลายๆคนต้องรู้จักกันอย่างแน่นอนครับโดยหัวข้อในสัปดาห์นี้นั่นก็คือยานอวกาศวิมานวิมานะคือยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาวโบราณจริงหรือเปล่าครับน่าเป็นไงพูดชื่อมาหลายๆคนไม่รู้จักแน่นอนตอนแรกผมก็ไม่รู้จักเช่นกันเว้ยแต่พอลงเจาะข้อมูลแล้วปรากฏว่าเจ้ายานวิมานหรือวิมานะเนี่ยมันได้ปรากฏอยู่ในเรื่องพวกรามเกียรติ์รามายณะแล้วก็มหาภารตะอยู่รวมถึงไม่ว่าจะเป็นอารยธรรมโบราณที่มีการค้นพบตามจิตรกรรมฝาผนังต่างๆทั่วโลกเนี่ยมีการพูดถึงยานลำนี้อยู่ด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาว่ากันว่าเจ้าวิมานหรือวิมานะเนี่ยมันคือยานอวกาศที่มาจากนอกโลกและเป็นยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาวโบราณซึ่งในณสมัยนั้นเนี่ยก็ได้มีมนุษย์เกิดขึ้นแล้วและเป็นช่วงระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่พันปีก่อนคริสตกาลเท่านั้นเองคือถ้าเกิดพูดง่ายๆเนี่ยก็คืออยู่ในช่วงประมาณยุคอีโบราณนั่นแหละซึ่งตรงเนี้ยถ้าให้ผมพูดตรงๆแล้วก็ตีความง่ายๆเลยก็คือตรงเนี้ยเขาว่ากันว่าในอดีตนั้นมนุษย์อียิปต์ยุคโบราณนั้นเคยได้เจอกับมนุษย์ต่างดาวและใช้คำว่าเคยได้รับวิทยาการของมนุษย์ต่างดาวมาใช้จนมีอารยธรรมที่รุ่งเรืองนั่นเองครับซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยผมเพ้อหรือเปล่าแล้วพูดอะไรขึ้นมามันใช่หรือไม่คือสมัยก่อนเขาก็ไม่ได้มีการพูดถึงมนุษย์ต่างดาวหรืออะไรนี่ก็มีแต่การพูดถึงองค์เทพมีแต่การนับถือเทพไม่ใช่เหรออ่ะหลายๆคนรู้ไหมครับว่าตรงเนี้ยถ้าเราลองตีความว่าคนที่มาจากท้องฟ้าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาประทานพรให้คนอียิปต์สมัยก่อนเป็นไปได้ไหมครับว่าคนสมัยนั้นอาจจะตีความมนุษย์ต่างดาวว่าเป็นเทพเจ้าก็เป็นได้ตรงนี้น่าสนใจมากเอาเป็นว่าวันนี้ผมได้รวบรวมข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ได้บีบข้อมูลมาให้คุณผู้ชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการรอช้านะฮะก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหากันต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์คลิปนี้ด้วยละกันนะไม่ขอแล้วนะครับผมว่าจะถึงเท่าไหร่แต่ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยละกันนะครับโอเคนะน้องมินเนี่ยนอย่าขอเยอะเลยไม่เคยได้เลย โอเคเรามาแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปกันเลยครับ ในอดีตของโลกเราที่ผ่านมาตั้งแต่มีการก่อกำเนิดโลกขึ้นมาเนี่ยถ้าเอาตามหลักวิทยาศาสตร์ที่เขามีการยืนยันแล้วเนี่ยเขาจะบอกว่าโลกของเรานั้นก่อนที่จะมีสิ่งมีชีวิตเนี่ยโลกของเรามันก็เป็นเพียงแค่กลุ่มก้อนสสารแล้วก็ค่อยๆวิวัฒนาการมาเรื่อยๆจนมาถึงจุดหนึ่งก็มีสิ่งมีชีวิตหรือก็มีทฤษฎีที่เขาบอกว่ามีอุกกาบาตพุ่งมาจากนอกโลกที่เขาว่ากันว่าเอาน้ำหรือว่าเอาสิ่งมีชีวิตเนี่ยมาจากดวงจันทร์ก็มีเช่นกันซึ่งตรงนี้เนี่ยแต่ก่อนก็ได้ยืนยันไปแล้วว่าธรรมชาตินั้นหรือความบังเอิญเนี่ยได้สรรสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมานั่นเองแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าตรงนี้เนี่ยวิทยาศาสตร์ได้สรุปไปแล้วแต่มันก็ยังมีหลายๆคนรวมถึงนักวิทยาศาสตร์หลายๆท่านนะครับเขาไม่ได้เชื่อแบบนั้นและเขาเชื่อว่าโลกของเราเนี่ยมันไม่ได้เติบโตเองตามธรรมชาติแต่โลกของเรานั้นเติบโตและถูกบ่มเพาะเลี้ยงโดยสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญานั่นเองครับซึ่งถ้าเกิดผมพูดมาขนาดนี้เนี่ยก็คงจะเดากันไม่ยากเนาะมันก็คือมนุษย์ต่างดาวหรือเอเลี่ยนที่เรารู้จักกันนั่นแหละซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าใครลองไป search หาข้อมูลตาม Google หรือว่าตามงานวิจัยต่างๆก็จะรู้ว่าก็มีหลากหลายทฤษฎีเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่เยอะแยะพอสมควรแต่คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่ามันมีอยู่หนึ่งข้อมูลสำคัญที่ตรงเนี้ยผมก็เพิ่งรู้มาได้ไม่นานโดยข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันลึกล้ำมากกว่าข้อมูลที่ผมบอกไปข้างต้นอีกโดยข้อมูลตรงนี้เนี่ยเขาว่ากันว่าในอดีตที่ผ่านมาไม่กี่พันปีก่อนคริสตกาลนั้นได้มีมนุษย์ในยุคนั้นได้พบกับสิ่งมีชีวิตผู้ทรงภูมิปัญญาที่ลอยมาจากท้องฟ้าและได้มาให้วิทยาการกับมนุษย์เราในยุคนั้นจนทำให้มนุษย์ในยุคนั้นเนี่ยใช้คำว่ารุ่งเรืองแล้วก็เฟื่องฟูมากๆซึ่งคนในสมัยนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีความรู้ว่ามนุษย์ต่างดาวคืออะไรและสิ่งที่เขาเคลื่อนย้ายหรือว่าเขาขับเคลื่อนมาบนโลกนี้นั้นมันคืออะไรกันแน่จนณเวลานั้นเองเนี่ยเขาเลยได้ตั้งชื่อยานอวกาศที่มนุษย์ต่างดาวเคลื่อนมาบนโลกนั้นอยู่ชื่อหนึ่งซึ่งชื่อชื่อนั้นนั่นก็คือยานอวกาศวิมานหรือวิมานะนั่นเองครับคือข้อมูลที่ผมพูดถึงตรงนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะงงว่าเอ้าแล้วยานวิมานหรือวิมานะเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ตรงนี้เนี่ยผมต้องขอเกริ่นก่อนเลยว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่นานนี้เนี่ยได้มีนักโบราณคดีชาวจีนคนหนึ่งได้มีการค้นพบจารึกภาษาสันสกฤตโบราณที่มณฑลลาซาของทิเบตโดยจารึกที่เขาพบนั้นเนี่ยตามข้อมูลเขาได้บอกไว้ว่าเป็นภาษาลาตินโบราณที่แปลกมากๆโดยกลุ่มนักโบราณคดีจีนกลุ่มนี้เนี่ยเขาไม่สามารถแปลภาษานี้ได้เขาก็เลยได้ส่งจารึกนี้ไปให้กับมหาวิทยาลัยชันดิการที่ประเทศอินเดียเพื่อให้เขาช่วยแปลให้นั่นเองซึ่งหลังจากที่ได้มีการแปลจารึกออกมาแล้วปรากฏว่าหัวหน้าทีมการแปลหรือดอกเตอร์รูทเรนาเนี่ยเขาก็ได้ออกมาบอกข้อมูลที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือสิ่งที่เขาแปลได้เนี่ยมันคือจารึกที่บ่งบอกถึงการสร้างยานอวกาศที่ไว้ใช้โดยสารระหว่างดวงดาวโดยยานอวกาศนี้มีชื่อว่ายานวิมานะหรือวิมานที่มีการขับเคลื่อนด้วยกรรมวิธีที่เรียกว่าราฮิมาหรือแอสตาที่เขาว่ากันว่าจะสามารถนำพาสิ่งมีชีวิตหรือมนุษย์ไปดวงดาวดวงไหนก็ได้ตามจักรวาลตามที่ใจต้องการเลยแต่ตรงนี้เนี่ยมันก็ยังติดปัญหาอยู่หนึ่งอย่างนั่นก็คือทางทีมงานผู้แปลของมหาวิทยาลัยนี้เนี่ยเขาก็ไม่สามารถบอกได้นะครับว่า รากิมาหรือว่าแอสตาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่เขาบอกได้เพียงแค่ว่าเขาแปลมาได้แบบนี้และยานอวกาศที่เขาพูดถึงนั่นก็คือยานวิมานหรือวิมานะนั่นเองครับซึ่งสำหรับข้อมูลของยานวิมานหรือวิมานะตรงนี้เนี่ยเขาก็ได้บอกรายละเอียดหลังจากที่เขามีการแปลจารึกไว้ด้วยโดยข้อมูลตรงนี้เนี่ยเขาได้บอกไว้ว่าวิมานหรือวิมานะตามตำราของฮินดูโบราณเนี่ยระบุว่ามันเป็นยานอวกาศที่สามารถบินได้ที่มีความหลากหลายรูปแบบและหลากหลายความสามารถด้วยมีทั้งรูปแบบที่เป็นรถม้ามีทั้งรูปแบบที่เป็นยานบินล่องหนและมีทั้งรูปแบบที่เป็นยานบินทรงกลมที่ใช้สำหรับบุคคลไม่เกินสองคนหรือยานบินขนาดยักษ์ใหญ่ที่มีขนาดเท่ากับภูเขาน้ำแข็งยักษ์ก็มีเช่นกันครับซึ่งตรงนี้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจมากๆและพอลองเจาะลึกข้อมูลเพิ่มเติมไปอีกนั้นปรากฏว่าเขาก็ได้มีข้อมูลหนึ่งบันทึกไว้นั่นก็คือเขาบอกว่ายานวิมานหรือวิมานะนั้นในอดีตเนี่ยเคยถูกใช้ทำสงครามระหว่างชาวอินเดียโบราณกับชาวแอสวินด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายๆคนคงจะงงว่าชาวแอสวินคือชาวอะไรกันแน่ตามข้อมูลหรือตามประวัติศาสตร์เนี่ยแทบจะไม่มีบอกเลยหรือไม่มีบอกเลยก็ว่าได้ซึ่งในตอนแรกผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันแต่ตรงนี้ก็ต้องขอบอกตรงๆนะครับว่าชาวแอสวินหรือว่าเผ่าพันธุ์แอสวินตรงนี้เนี่ยข้อมูลค่อนข้างที่จะน้อยมากๆใช้คำว่ายังไม่สามารถยืนยันตัวตนได้เลยก็ว่าได้แต่ตรงนี้เนี่ยตามจารึกเขาได้บอกไว้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าอาณาจักรของชาวแอสวินหรือแอสวิน Empire เนี่ยได้ทำสงครามกับชาวอินเดียโบราณจริงๆและชาวแอสวินเนี่ยก็มียานวิมานะเหมือนกันแต่เขาจะไม่ได้เรียกว่ายานวิมานะนะเขาจะเรียกว่ายานไวลิซี่ซึ่งยานไวลิซี่ตรงนี้เนี่ยรูปร่างเนี่ยคล้ายกับยานวิมานะมากแต่มันจะต่างตรงที่ว่ายานไวลิซี่นั้นมีอาวุธจู่โจมรุนแรงมากกว่ายานวิมานะหลายร้อยเท่าเลยซึ่งคำบรรยายของอาวุธยานไวลิซี่เนี่ยได้มีการบรรยายไว้ว่าความรุนแรงของยานลำนี้นั้นเป็นการโจมตีที่เป็นแรงระเบิดสามารถลบภูเขาหรือประเทศหนึ่งออกไปได้เลยและหลังจากที่ได้มีการระเบิดออกไปนั้นก็ได้มีการปล่อยคลื่นความร้อนออกมาอย่างรุนแรงทันทีใช้คำว่าคลื่นความร้อนนั้นราวกับพระอาทิตย์ขึ้นพร้อมกันสิบดวงอยู่ต่อหน้าเลยก็ว่าได้และที่สำคัญไปกว่านั้นคือถ้าหากใครได้สูดฝุ่นของอาวุธนี้เข้าไปแล้วนั้นใช้คำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แทบไม่มีใครรอดเลยก็ว่าได้ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเท่าที่ผมพูดมาผมว่าหลายๆคนก็คงจะเอะใจแล้วว่ามันคล้ายๆอะไรหรือเปล่าใช่ครับคุณผู้ชมคิดเหมือนผมเลยผมว่ามันคืออาวุธนิวเคลียร์ดีๆนี่เองครับซึ่งตรงนี้หลายๆคนก็คงจะบอกว่าผมจะตีความว่าเจ้าสิ่งสิ่งนี้เนี่ยมันกำลังบ่งบอกว่าโลกเราในอดีตนั้นเคยมีสงครามนิวเคลียร์โบราณระหว่างชาวอียิปต์โบราณกับมนุษย์ต่างดาวหรือชาวแอสวินจริงหรอหรือในอดีตเนี่ยเคยมีมนุษย์ต่างดาวเคยมาให้วิทยาการจริงหรือเปล่าพี่บ้าใช่ไหมครับคือตรงนี้ผมต้องขอบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าผมไม่ได้บ้านะแต่ว่าเอาตามข้อมูลจริงๆเลยคือมันมีหลักฐานยืนยันด้วยนะฮะโดยหลักฐานยืนยันตรงนี้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจมากเขาบอกว่าหลักฐานยืนยันนั้นอยู่ที่สองเมืองใหญ่โบราณใกล้กับแม่น้ำสินธุซึ่งสองเมืองที่ผมพูดถึงตรงนี้เนี่ยนั่นก็คือเมืองโมเฮนโจดาโร กับเมืองฮารัปปานั่นเองโดยข้อมูลตรงนี้นะครับเขาได้บอกไว้ว่าทั้งสองเมืองนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งโมเฮนโจดาโรหรือว่าฮารัปปานั้นตามข้อมูลเนี่ยคือถูกสร้างขึ้นเมื่อประมาณ สองพัน ปีก่อนคริสตกาลซึ่งระยะเวลานั้นใช้คำว่าตรงกับเหตุการณ์นี้ที่อยู่ในจารึกเลยก็ว่าได้และว่ากันว่าทั้งสองเมืองนี้นั้นเป็นเมืองที่ใช้คำว่าอดีตเนี่ยเคยรุ่งเรืองมากๆและมีผังเมืองมีการเลือกตั้งคือมีระบบของคำว่าเมืองและการเป็นอยู่เนี่ยใช้คำว่าดีกว่าหรือเทียบเท่ากับยุคปัจจุบันเลยก็ว่าได้ซึ่งถ้าเกิดว่าเอาตามข้อมูลทางวิทยาศาสตร์หรือกระบวนการการเจริญเติบโตทางธรรมชาติจริงๆเนี่ยตามวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาถือว่าเรื่องเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แปลกมากเพราะมนุษย์ยุคโบราณในตอนนั้นเขาแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะสามารถสร้างเมืองที่มีความเจริญได้ขนาดนี้และใช้คำว่ามันเจริญผิดหูผิดตาเกินกว่าศตวรรษที่มันควรจะเป็นด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ยเลยทำให้ใครหลายๆคนนั้นเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งเมืองโมเฮนโจดาโรหรือว่าเมืองฮารัปปานั้นอาจจะมีสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกหรือสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาเนี่ยเข้ามาให้การช่วยเหลือในการสร้างเมืองก็เป็นได้และที่สำคัญกว่านั้นคือมันมีข้อมูลอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจและใช้คำว่าข้อมูลนี้เพิ่งออกมาไม่นานด้วยโดยข้อมูลตรงนี้เขาได้บอกไว้ว่าในเมืองโมเฮนโจดาโรหรือว่าเมืองฮารัปปานั้นเขาได้มีการขุดลงไปใต้ดินปรากฏได้มีการขุดค้นพบเมืองโบราณที่อยู่ใต้ดินอยู่อีกหลายแห่งเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาคาดว่าน่าจะเป็นเมืองที่ถูกทับถมกันอีกหลายชั้นและใช้คำว่ามีการค้นพบโครงกระดูกอยู่ณตรงนั้นด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ยมันฟังดูแล้วมันก็อาจจะเหมือนธรรมดาว่าเอ้าเมืองโบราณขุดค้นพบโครงกระดูกมันก็โครงกระดูกคนโบราณไม่ใช่เหรอใช่ครับมันคือโครงกระดูกคนโบราณแต่พอเอาไปตรวจสอบจริงๆแล้วข้อมูลที่เขาหลุดออกมานั่นก็คือโครงกระดูกที่เขาพบนั้นมีจุดสังเกตที่แปลกอยู่สองจุดคือจุดแรกเนี่ยลักษณะการตายมันแปลกกว่าปกติมากโดยถ้าเกิดให้ผู้ได้เห็นภาพง่ายๆนะครับว่าลักษณะการตายเนี่ยมันคล้ายกับว่าพวกเขาเนี่ยตายโดยที่ไม่รู้ตัวลักษณะการตายตื่นตกใจอย่างรุนแรงและใช้คำว่าเหมือนกับพวกเขากำลังทำกิจวัตรประจำวันอยู่ทั่วไปและจู่ๆเขาก็ตายไปเลยแบบไม่ทราบสาเหตุเลยครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็ไม่สามารถหาคำตอบได้นะครับว่ามันคืออะไรกันแน่แต่พอเขาลองตรวจสอบโครงกระดูกและบริเวณพื้นที่หน้าดินตรงนั้นมากขึ้นเรื่อยๆปรากฏว่าสิ่งที่เขาค้นพบนั่นก็คือเขาค้นพบสารกัมมันตรังสีอยู่บริเวณนั้นเป็นจำนวนมากด้วยครับซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายๆคนเชื่อว่านี่น่าจะเป็นหลักฐานยืนยันอย่างชัดเจนเลยว่าในอดีตนั้นเคยมีการทำสงครามอาวุธนิวเคลียร์กันเกิดขึ้นและบริเวณจุดนี้ที่มีคนตายคนเหล่านี้ที่เขาค้นพบน่าจะถูกอาวุธนิวเคลียร์ลงเข้ามาอย่างรุนแรงจนทำให้พวกเขาตายโดยที่เขาไม่รู้ตัวนั่นเองครับและตรงนี้นะครับก็คือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องของยานอวกาศโบราณวิมานหรือวิมานะและรวมไปถึงสงครามโบราณที่เขาเชื่อกันว่าเคยเกิดขึ้นจริงๆที่บนโลกนี้ในเมืองฮาราปากับโมเฮนโจดาโรนั่นเองครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนก็คงจะถามใช่ไหมครับว่าพี่เอฟคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าและในอดีตเนี่ยเคยมีมนุษย์ต่างดาวเข้ามาบนโลกเราจริงหรือไม่คือ ในมุมมองผมนะผมบอกเลยว่าผมไม่รู้นะฮะว่าสงครามในโลกโบราณนั้นมีจริงหรือไม่แต่ผมเชื่อว่าในอดีตมนุษย์ต่างดาวเคยมาบนโลกเราและเคยช่วยมนุษย์โลกเราจริงๆครับคือตรงนี้ต้องขอบอกก่อนว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะเพราะว่าในมุมมองผมตามที่ผมเคยหาข้อมูลมาเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวหรือสถานที่ลี้ลับต่างๆเนี่ยผมบอกเลยว่าในสถานที่ทั่วโลกใดๆก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นทั้งพีระมิดในมหาพีระมิดกีซ่าหรือแม้แต่ตามผนังถ้ำที่มีจิตรกรรมฝาผนังโบราณเนี่ยในสถานที่เหล่านั้นเนี่ยถ้าคุณผู้ชมลองไปเจาะหาข้อมูลจริงคุณผู้ชมจะรู้ว่ามันมีการสลักรูปลักษณ์แปลกๆไว้เยอะมากไม่ว่าจะเป็นทั้งรูปลักษณ์ของสิ่งมีชีวิตประหลาดที่เขาสื่อว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ลอยล่องมาจากท้องฟ้าหรือแม้แต่อักษรเฮียโรกราฟิกโบราณที่มีรูปของยานบินอวกาศมีรูปของเฮลิคอปเตอร์อยู่ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเชื่อเลยว่าในอดีตโบราณนั้นมนุษย์ต่างดาวเนี่ยต้องเคยมาช่วยมนุษย์โลกเราและเคยมาอยู่บนโลกเราอย่างแน่นอนส่วนเรื่องของมหาสงครามยุคโบราณหรือยานวิมานวิมานะเนี่ยตรงนี้ในมุมมองผมผมเชื่อไหมผมใช้คำว่าผม ห้าสิบ ห้าสิบ ดีกว่าผมยังไม่เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าสมัยก่อนแบบจะมีสงครามยุคโบราณที่รุนแรงอะไรขนาดนั้นแต่ในมุมมองของผมส่วนหนึ่งในมุมมองผมนะผมเชื่อว่าตามศาสนาต่างๆไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์ฮินดูหรือศาสนาอะไรก็แต่ที่แบบว่ามีมหากาพย์มีเรื่องราวการพูดถึงคนที่มาจากท้องฟ้ามีการพูดถึงพระเจ้ามีการพูดถึงองค์เทพต่างๆเนี่ยในมุมมองผมผมมีความรู้สึกนึกคิดส่วนตัวว่าสิ่งที่เขาพูดถึงกันไม่ว่าจะเป็นทั้งมนุษย์ที่มาจากท้องฟ้าองค์เทพทวยเทพต่างๆที่ลงมาจากท้องฟ้าเนี่ยผมว่าเจ้าสิ่งเหล่านี้ที่เขาตีความกันมันน่าจะเป็นมนุษย์ต่างดาวยุคโบราณที่เขามาจอดยานบนโลกหรือว่ามาโผล่ให้มนุษย์เห็นซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่าผมมีหลักฐานไหมผมก็ไม่มีหลักฐานหรอกแต่หนึ่งอย่างที่เรารู้ได้อย่างแน่นอนเลยคือสมัยก่อนคนโบราณไม่รู้จักมนุษย์ต่างดาวสมัยก่อนคนโบราณไม่รู้จักยานบินไม่รู้จักยานอวกาศแต่เขาเห็นสิ่งใดก็แล้วแต่เขาก็จะตีความในสิ่งที่เขาเห็นในรูปแบบที่เขาเข้าใจถ้าเอาตามในคัมภีร์ของศาสนาคริสต์ผมไม่แน่ใจว่าคัมภีร์ที่ผมไปหาข้อมูลมามันชื่ออะไรแต่ในคัมภีร์คัมภีร์หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าในอดีตเคยมีการค้นพบยานทรงกลมที่มีใบพัดมีรูปดวงตาเต็มไปหมดเป็นใบพัดซ้อนกันอยู่สี่ใบพัดเคลื่อนลงมาจากท้องฟ้าแล้วก็มีพระเจ้าลงมาด้วยหรือแม้แต่สงครามองค์เทพในมหากาพย์มหาภารตะเนี่ยที่มีการโจมตีระหว่างเทพกันนู่นนี่นั่นบนท้องฟ้าแล้วก็มีประชาชนดูอยู่เนี่ยคือตรงนี้ในมุมมองผมผมก็ยังเชื่อในใจอยู่เล็กๆนะว่าองค์เทพเหล่านั้นหรือสิ่งที่มนุษย์ยุคโบราณเขาเห็นในยุคนั้นเนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นมนุษย์ต่างดาวและคิดว่ายังไงก็ต้องมีมนุษย์ต่างดาวแน่นอนแล้วก็บนโลกเรานั้นไม่ใช่ดาวดวงเดียวที่มีสิ่งมีชีวิตอย่างแน่นอนครับแต่ตรงนี้นะฮะก็อย่างที่ผมบอกไปทุกครั้งก็คือโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยคือตรงนี้มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าแต่ละคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องของยานวิมานะหรือยานวิมานคิดว่าแต่ก่อนเคยมีสงครามระดับมหากาพย์ในสมัยก่อนเคยมีการสู้รบกันแล้วก็มีวิทยาการของมนุษย์ต่างดาวมาช่วยเนี่ยจริงหรือไม่แต่ละคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผมหน่อยละกันนะครับและตรงนี้นะฮะถ้าเกิดคำพูดคำจาใดไม่สุภาพหรือข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยและถ้าเกิดท่านรักกันชอบกันนะฮะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราและเจอกันสัปดาห์หน้าอยากรู้เรื่องอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกไว้เลยครับและอีกอย่างหนึ่งก่อนจบคลิปกันย้ำนะฮะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเจอกันสัปดาห์หน้าวันนี้ผม F Pongpitak ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ ปู